สวัสดีครับ วันนี้ดิวจะมาทำการเซอร์ไพรส์แอดมิน เราจะมาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้แอดมินนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็มโพเรียมนะครับใช่ไหม เอ็มคอเทีย เอ็มคอเทีย นี่นะครับ ไม่วันนี้มันเป็นเมื่อวานเป็นไอ้วันเกิดจี้ใช่ไหม แล้ววันนี้ ดิวก็จะมาซื้อ ของขวัญให้เขานะครับ นี่นะครับ อันนี้จีจี้นะครับก็คือแอดมินนะครับพี่แอดมินที่ ถ่ายคลิปทุกคลิปใช่ไหมถ่ายถ่ายคลิปทุกคลิปคือคนนี้ถ่ายให้นะ นะครับนะ วันนี้เรามาซื้อ อะไรของขวัญวันเกิดนะ ได้ ตอนนี้พี่บีเป็นคนถ่ายคลิปนะครับ
Thing is after.
โอ้ น่าใส่มาก เอ็มคอเทียใช่ไหม อันเนี้ยเอ็มคอเทียใช่ปะ เอ็มคอเทียใช่ไหม อยู่ชั้นไหนอ่ะ ฮะ อ๋อ อ๋ออยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง
อยู่ชั้นเมื่อกี้เลย
อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง ใช่ใช่
จำผิดจำผิด
เออแล้วก็ขอบคุณพี่ลาล่าด้วยนะครับ ที่ส่งกับข้าวมา จะกินกันตอนเย็นพี่ล่านะครับ เดี๋ยวกินกันตอนเย็น ขอบคุณมากๆผ่านตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณพี่ล่า เดี๋ยวดิวจะพาไปดู ยิปแซงแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่นางใฝ่ฝันว่านางอยากจะได้ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นสไตล์ไหนเดี๋ยวไปดูกัน ตื่นเต้น เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกที่จะซื้อให้แอดมินนะครับ สวยจัง ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เซนต์โลลองแล้วนะครับ คือจี้อ่ะเขาอยากได้กระเป๋าแบรนด์นี้มาก แล้วเขาก็แบบว่า อยาก คือเขาเป็นคนตัวเล็กๆเนาะบีเขาก็อยากได้แบบว่า อยากได้กระเป๋าสักหนึ่งใบ แต่ว่าวันนี้เขาบอกว่า ดิวก็เลยบอกว่าดิวจะพาไปซื้อนางก็เลยแบบอุ้ยมันแพงนะดิวอะไรเงี้ย ก็เลยแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ ให้เป็นกำลังใจ เพราะว่าเขาก็ทำงานกับดิวมานานนะครับมา ใช่ใช่สไตล์แบบนี้แต่เป็นคอสที่เป็นสายโซ่ นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู นี่ อันนี้อยู่ในช็อปแล้วนะครับ สวยเนาะ เดี๋ยววันนี้ challenge ของเรานะครับ จะให้น้องจี้ ที่ชอบนะครับ ให้เขาเลือกหนึ่งใบ <laughs> นี่ไงจี้ ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่แบบ
สไตล์นี้ใช่ปะ
ใช่แบบนี้
สไตล์นี้ นี่นะครับ อ่ะ คุณแอด ใช่ไหม อ่า คุณพี่ครับใบใบนี้ครับ เออ อันนี้ใส่โทรศัพท์ได้ไหมครับ ใส่ได้ เออจี้ใหญ่ด้วย ใช่ไหม
ใช่
เออ อ่ะลองสะพายดู
มันเอาเป็นมันทำเป็นแบบ
ลองสะพายดู สวยนะ
มันทำเป็นอันนี้ได้ไหมคะพี่แบบ สองสองสายที่จะขอค่ะ ขอแบบขอ
ความใฝ่ฝันของเด็กผู้หญิงนะครับ
สั้น ยาว
จี้นี่ไงมันมีหลายแบบ มันมีหลายแบบ ใช่ อุ้ย อุ้ยสวยไหมพี่
มันน่ารักดี
พี่บีเขาบอกว่าเขาไม่ชอบกระเป๋าเขาชอบเขาชอบอะไร
ไม่ชอบ ชอบทอง
<laughs> อันไหนอ่ะ เนาะ พี่ช่วยเลือกหน่อย อันนี้เหมาะกับจี้ ดีว่าไหม เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ ไม่สวย
ผมไม่ค่อยเข้าใจกระเป๋าผู้หญิงเท่าไหร่
ใบนี้
ก็หรือว่าชอบแบบไหนก็
ใบนี้อ่ะ
ไซส์ไหน
พี่ว่าใบนี้สวยป่ะ
สีทอง
พี่ลองถอดดู
อันนี้ไซส์ใหญ่
ดูว่าใบนี้ป่ะหรือว่าใบไหน
ไม่ไม่มันเล็ก อันนี้มันเหมือนโมอี้ครับ
เออ Let's go ทองคล้องใจ ราคาเท่าไหร่นะ
เอาเลย ไม่ต้องเขา
เอามันมีช่องอารมณ์เหมือนชาแนล อารมณ์เหมือนชาแนล
ทำไมอ่ะ
ก็ดูเรียบสวยดีนะ
เนี่ย ไม่เป็นไร
อืม
พี่ครับเอาใบนี้
แต่ว่าอันนี้มันเหมาะกับเที่ยวปาร์ตี้ไงพี่
ที่เขาถือ เอาไปเลย
เหมาะกับปาร์ตี้สรุป
จะดู
อินขอยัง
ว่าใบนี้สวยหนักดี
ไปไหน
มันรุ่นนี้
สรุป ใบนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้มีสองแบบนะคะมีคู่กับไม่มีคู่อะค่ะ
ชอบอยู่ อันไหนอะครับ
มันจะมีไม่มีคู่
อ๋อ ใบนี้ไซส์ไหนครับ
อันนี้จะเป็นไซส์ medium ค่ะ อีกไซส์หนึ่งเป็นไซส์ small
อ๋อ เอาไซส์นี้แหละ ใส่โทรศัพท์ได้ นี่ไซส์ small ให้มันเล็กไป
นี่ตัวเล็ก
ฮะ
นี่ตัวเล็ก
ถ้าอย่างตัวนี้จะอยู่ที่หกหมื่นเจ็ดพันห้าสิบบาทค่ะ
ใช่อันนี้อ่ะ ไม่ อันนี้ อันนี้ชอบอันนี้ หกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นเจ็ดถ้าอย่างตัวนี้จะอยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
แต่ไซส์นั้นมันเหมาะกับจีไง
อันนี้มีสีดำไหม
สีดำมีค่ะ
เล็กไปที่อันเนี้ยมันดูแบบ มันดูผู้อ่ะผู้ดีอ่ะ คิดว่าใบนี้หรือใบนี้ครับพี่
นี่มันที่ถือแบบนี้ดูแพง แล้วแต่ความชอบนะ
ไปไหน
ที่ใส่ที่ถืออะไรเนี่ยแล้วดูแพง
อืม คิดว่าอะไรทองดิชอบสีทองเนาะ
อะไรทอง
เอางี้แล้วกันวันนี้ดิวจะซื้อของขวัญให้จี้ดิวซื้อใบนี้ให้จี้ นี่เลย <laughs> เป็นไง เมื่อวานซื้อมอเตอร์ไซค์เซอร์ไพรส์ป้า สี่หมื่นแปดพัน วันนี้ซื้อกระเป๋าให้แอดมิน หกหมื่นเจ็ดพัน ซื้อเอา
ไซส์เล็กค่ะ
เอาไซส์นี้เลยครับ เอาใบนี้
ได้ค่ะ
นี่ใบใหม่ไหมครับ
เช็คให้นะคะ
ได้ครับ นี่ก็เป็นของขวัญให้ ให้เหรอ เป็นไง ก็เอาไว้ใช้ยาวๆไง จี้ก็เป็นคนทำงานแบบเหนื่อย เหนื่อยมาก แล้วก็ไม่รู้ดิ วันนี้ถึงมันจะเป็นคอนเทนต์เล็กๆ แต่มันก็ ถ้าเป็นจี้จี้รู้สึกดีใจ
กระเป๋าที่แพงที่สุดในชีวิต
เมื่อคืนน่ะ จี้คิดว่าในใจนะ นางก็คงคิดว่าดิวลืมวันเกิดนางแล้ว แต่ว่าด้วยความว่าดิวเหนื่อย ดิวก็ไม่รู้จะยังไงก็เลยแบบ เฮ้ยวันนี้คิดแล้วว่าจะต้องมามาช็อปมาช็อปที่นี่แล้วก็จะมาซื้อกระเป๋าใบนี้ให้นาง ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คตังค์กันมา ไปเช็คบิล นี่เลยใบนี้ พี่ชอบไหมสรุปใบนี้ แอดมิน อืม เดี๋ยวพี่เขาเช็คของก่อน ใช้สาวอะไรไหม
ไม่เอาจ้ะ
ใช้สาวพี่บีไม่ชอบกระเป๋าอ่ะ
ไม่ชอบ
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ เป็นของขวัญน่ารักน่ารักนะครับนะ เดี๋ยวเรา เนี่ยเขาดีใจนะเขาดีใจเขาก็ทำงานกับดิวเป็นเป็นปีแล้วนะพี่ๆน้องจี้อ่ะเขาเป็นเบื้องหลังคนถ่ายคลิปทุกคลิปเลยนะครับที่ ที่แบบว่าไปช่วยเหลือคนอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็เป็นของขวัญให้นางมาวันนี้ กระเป๋าใบแรกใช่ไหม
ใช่แพงที่สุด
กระเป๋า <laughs> นี่แหละใบนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับ